มีเปลี่ยนกันฮิว,ว <Yeah. S 1> เนาะเกลยนถ้าเก่งเสี่ยงเธาได้น้ำใสกาวนาไหนเออผู้เล่นแต่เมย์สองคนนี่เลย สบายดีทุกคนมื้อนี้อยู่กับน้องรถที่ช่องน้องรถจนา,ศา,ศาร้องสานอีกแล้วเนาะมื้อนี้น้องรถกับน้องลี่ได้มาอยู่ที่เงินน้อยคอยฮักอีกแล้วเนาะ <c oughs> กำลังทิ่เตรียมตัวไปบริจาคคือว่าพวกเอื้อพวกอ้ทีเ่เพิ่นมาเตยเบียงมาเพิ่อได้มาเก็บเงินอย่างช่วยเหลือนบ้านน้องรถอนะีกเนาะเป็นบ้านผลม่วง,พงเ,เพิ่นกําลังเตรียยเครื่องจะไปบริจาคเต่ละครอบครัวและการและกะ มีบริจาคให้วัดเพราะวา่าทางวัดเพิ่นต้องการปูนนึ่งต้นเนาะ<ฮ>สองต้นและะ้วก็ดินบ 1, ล็อกนึ่งพันพก้อนซื้อเงวนเอืเอยพกอายเพิ่นก็นได้เก็บเก็บได้หมดแล้วเนาะแล้วน้องรถกา <c oughs> ได้สมทบึืน <c oughs> มีได้สมทบเก็บแบบว่ามีเอือยอายทางยงจยันเพื่อนห่วมบริจาคน้ำเขาแล้วก็ห่วมเพชรบุญน้ำเขาเนาะทุกคนรีบเอาปุ๊บมาไปน้องรถว่าจือซื้อเนอมีไผ่เด <c oughs> น้องรถมีจุเอื้อยไอ้ทางเวียงเพิ่นได้สมทบถึนมาช่ชวยเหลือแล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็เฮ็ดบุญนำเผารวมเงินได้เป็นเก้าแสนห้าเนาะทุกคนเดี๋ยวน้องรถจะอา่านซื้อน้องรถบัตรจูมีเอ้ฝนเอ้ฝนที่ันอยู่ยังจัดแล้วก็ไอ้อนุสรเนาะแล้วก็เอ้ปานแล้วก็ออนเนอ้คำแล้วก็ไอ้ผลละว,ว,วัดเนาะทุกคนรวมรวมเงินกันเป็นเก้าแสนห้านั่นเองซึ่งน้องรถก็ขอบใจพวกเอ้ยพวกไอ้พเพื่อนหลายๆที่ ่วมเพ็ดบุญนำเห่าครั้งนี้เนาะซึ่งเงินของน้องรถนี้จะเอาไปจ้างสร้างให้เพิ่นกอ่อวัดแล้วกะที่เอื้อไอ้เพิ่นเอาเครื่องมาบริจาคอยู่อย่างเออมาแต่เวียงฮันแมนครบแล้วเนาะหนึ่งพันก้อนลวกะดินบ็อกหนึ่งพันก้อนลวกะปูนปูนสองต้นเนาะทุกคนอันนั้นครบแล้วส่วนเงินที่น้องรถที่รวมมานี่แม่จะเอาไปจ้างสร้างเนาะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งว่าม,มีอย่างเดที่เหาจะเอาไป วเนนั่เเองเครื่องที่จูไอ้ายเพิ่นมาแต่เวียงมาบริจาคอยู่ที่บ้านน้องรถนั่นเองอันนี้จูแม่บางเพิ่นได้อันห่อใส่ยทงแล้วเนาะเพิ่นมาห,อหอมา่อแต่เมื่อวานนี้เนาะห่อเมื่อคืนนี้ห่อเมื่อคืนนี้มีเจ็ดจักรกลางขาเหนินกว่าบ้านเรามีหกสิบปลายอันนี้เพิ่นเอเ็ดเจ็ดชิดทงค่ะเจ็ดชิดเจ็ดชิ้นปลายทงแล้วก็จะมีเ,เ,เขานำเนาะทุกคนเดี๋ยวไปท้าเบิ่งกันอีกเช่อนึงเนาะเพิ่นยังบูหันเอามาแล้วก็เพิ่นจะเอาไปวัดเพิ่นเลยโอเค เอาเชือกขนรถคันนี้เลยวะมารดมารถยังมีคนอ๊ยขนมแจกะกมาร์ตีขนมอคาไซแล้วอ่ะเออขนมอคไใช่ไหมขนมไปแจกเอาแล้วก็นมเมียมังตสวของกคาไซยูเนี่ยนในถุงละทุกๆุกพอมีขนมพอวบางซุี่บาง ่าหับน้อยมาเอบทองมาีนมันหลายคนไม่ค่อยแดงกันเลยพออยู่บ่อสองคันค่อยๆได้ไหมยุ๊กอันนี้จะเป็นผ้าคลมแล้วก่าเสื้อกันหนาวเนาะทุกคน อันนี้เชองเล็กน้อยเอาไปเลยตอนนี้เฮากำลังจะเดินทางไปเนาะทุกคนนี่ จะเข้าไปอยู่ที่วัดที่แปะเหินลังเก่าของน้องนถนั่นเองเนทุกคนตอนแรกมีคนบริจาคอาเฮ็ดบุญนํากันเนาะทุกคนเป็นเก้าแสนห้าบ้านนี้มีคนอาพี่เพิ่นโอนเงินมาบัญชีของไอ้ไงเพื่อนอิงเนาะทุกคนมีเอื้อยสุปานีสี่แสนเนาะแล้วกะ็เอื้อนูนี ห้าเ้ยบาทเท่ากับ1น0 0งแสนนั่นเองเนาะทุกคนแล้วก็เลยอ้อม3 5มแสนห้าเนาะต้องลดคอบใจเออทุกคนด้วยที่ความฮิดบุ่นํนำกันครั้งนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปละไปเจอกันยูวัดเลยเนาะทุกคนตอนนี้พวกเขาก็กําลังจะเลี้ยวเข้าไปในบ้านเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ในบ้านพันกระเอิ้น ลูกบ้านเพื่อนมารวมตัวกันมดละพวกเขากําลังขี่รถเข้าไปตอนนี้กะอยู่ทางนอกทางอยู่ทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดไม่เนาะเพราะว่าตอนน้องรถมาตอนนั้นทางยังเป็นคุมอยู่ตอนนี้เขาเจ้ามาดุดให้อันมอนบอนนี้ให้มันเพียงตะกี้มันเป็นผูเนาะมันก็เดินทางไปใส่มาใส่กันยากเดี๋ยวนี้เขาเจ้าปรับปรุงทางแล้วกะแถวนี้เขาจกลงให้มันต่ำกว่าเก่าเนาะสังเกตเบื้องทาง ตามกเกาแล้ะก็มีคุมปันใดก็เดินทางกันก็ง่ายเนาะตอนนี้พวกเขาก็ขี่มาหอดทางเข้าวัดลราจะไปซอกบอนจอดรถก่นเนะาะบอกว่าจะมีบอนจอดบอตอนนี้คนก็มาเต็มแล้วเนาะ มาทุกลังคาเหอนเลยมีหกสิบปลายลังคาเหอนเนาะทุกคนเพราะว่าบางครอบครัวก็ได้ย้ายออกไปนอกทางคุณเดละรวมทางนอกทางแล้วก็ทางในบ้านกับประมาณหกสิบปลายลังคาเหอนเดียวเราจะไปโอกบอลจอดรถก่อนลวก็จะเอาเครื่องลวงว่าจะแจกกันจังไหและจังไหนจึงรวมกันอีกเื่นนึงเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ทางในกันเลยเนาะทุกคนโอกบอลจอดรถก่อนตอนนี้นะ วัดบอนนี้จะเป็นวัดที่นเพื่อนต้องการปูนแล้วก็ต้องการสีมังเออสีมังกระปูนกันเดียวกันนะเนาะนังรถกระซับสุบส่นมาได้นี่จอดรถจอดรถนี่เนาะทุกคนวัดที่เพื่อนต้องการปูนแล้วก็ต้องการดินบล็อกเนาะทุกคนต้องการสีมังหลายอยู่เพราะว่าอย่างบริ้ภอมหลยอยู่เนาะตอนนี้หากระเล้วแต่มุงแล้วก็ยังเทิบมานี่ มาไทยมาไทยไปสบายดีเด้อสบายดีมื้อนี้เทามาแจกเครื่องเด้อมีอย่างมาแจกเลยมื้อนี้นะมื้อนี้มีผ้าห่มเสื้อกันหนาวมีข้าวเด้อมาแจกอยู่วัดอีหยังเกาะวัดพลม่วงวัดพลม่วงเด้อเมืองร้องฟ้งแข่งเวียงจันเด้อเานะไทยหัวกรองเลยจึงเอาลงเนาะ ิมา่ายรูปสก้อนาพี่บอกมาถ่ายรูปแล้วคนเสียงเสียออกมา่าถ่ายมาถ่ายรูมาไม้ในเตาปะน้องเข้ากล้องอะไรถุนแม่เข้ามืดทะเลโอ้หิไดเขากล้องไปเฮ็ดงามๆนะงามขึ้นกับ่าวันนี้เนาะนเออเนาะนะ อ๋อเขานี่เพื่อนแจัดเป็นเป่านี้ให้เลยเนาะคักเวนี่เนาะทุกคนจะมีเข้าแดงไปห้องด้กัน้ะอันนี้ก็ช่วยกันคน่งมทุกคนมาพากันนากันนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนคนเครื่องลงเนาะทุกคนกำลังพากันคนเครื่องซอยกันลงเพราะว่ามันมีสุดพระหฮมแล้วก็มีเขา้ามีเข้าประมาณเจ็ินี่แหละล้วกะ็มีสุดพระโฮมเจ็ดสิบครอบครัวจะมีอยู่ยะกะหกสิบใลังคาเหือนแต่ว่าผปเครือเนาะเข้าท่นมันเป็นผงสั่งเขาเจ้าเฮ็ดแบบทงมมนึ่งหกโลเลยเพื่ออันง่ายต่อการแจกยหญเนาะ เป็นเมียเป็นอไปมันบรรยากาศคนเยอมันเข้าอันเดอะโกน ีเปลี่ยนกันฮิวเนาะเดี๋ยวนี้สิให้น้องหลุดฮิวสายเหลืองจริงๆเป็นเท้าเทอร์ซี่แม่จะจะไปเป็นว่าที่พวกเขาต้องการปูนแล้วก็ ต้องการยินบล็อกเนาะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็ติดอยู่ที่แม่น้ำสาลนั่นเองเนาะ,ะทุกคนใคกล้ๆกันเลยที่กันแล้วก็ติดบ้านน้องรถเองแม่น้ำสานี่ก็เอือยคนที่มาเตวียงเนาะอื้ยังเกาะอื้เบียงเนาะโดยเพิ่นก็ได้มาบริสุทธิ์เือบริจาคอยู่ที่วัดบ้านน้องรถนเองเนาะคนมากับขัว <laughs> เด้อเอองามก็ตัวนี้นะนี่มันเป็นซุปกันนะประมาณประมาณอันนี่มันเป็น ตอนนี้ก็เริ่มแจกจ่ายแล้วเนะวาะหัวหน้าแต่ละหน่วยก็เริ่มมาเก็บเอาเครื่องนับบา้าลูกหน่วยของตัวเองกันมีจักคนแล้วเพิ่งก็เอาตามนั้นเลยเนาะจะมีสุดผ้าห่มนึ่งสุดแล้วก็ข้าคนละนึ่งเปาเนาะนึ่งผงว่าไม่น,นึ่งเปาอ่าผงนึ่งจะมี6กกิโลเนาะมันจะเป็นข้าวเจ้าแลวก็จะมีสุดเล็กน้อยแลวก็จะมีขนมเนาะอันนี้เป็นส่วนของอสาวบ,บ้านาไม่อ้วนนี่แหละ ได้พูดละท้องวะคขอบมกคอบใจน้ำลูกน้ำลาดแม่บริจาคเออขอให้เจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานได้ลู้ได้แม่ทำน้ำซูได้แม่วันจุนวยไดเนี่ยเม่วันจุนวยฮาเออบุญทำน้ำซูลูกได้สาธุ น,นี่คุณแม่จันอะได้มีูเแฮอันนด้กินได้ก่กนตาเปลิลาบเป็ดแกงป้าอันนี้เพื่อนอันจัด่าเขาตอนฮับของอันพวกไอามาบริจาคเครื่องอยูเวียงมาทุกคนกินข้าวสุมกันเล็กน้อยและฟังกาสิ กลับละนัแปลงเป็ดอันนี้แม่ครัวแม่ครัวอันนี้นะเรียกแกงกิมแม่ครัวพอนิวไอ้พุ่งหมาเ่แค่นัเด็กเสิร์ฟอันนี้นะอันนี้มันเด็กเสิร์ฟเป็นเอล่าดตราอันนี้แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัวมาตั้ง

นี่คือข้าวเหนียวเนาะอันนี้ข้าวเหนียวอันนี้นะกันว่ามันกระแด้งไปเออว่าข้ากระแด้งไม่ใช่ข้าวเหนียวสอิเนาะม่ไเห็นแต่หึงเลยได้ ลูกกระชิมันระจขาประจำเฮงไในในกระชิมันถ้าเราเมื่อโลยเรื่องยองความเฮงความนั้นตื้นเออเก้งเธเก้งเสียงเฮอใดน้ำใสเฮอเป็นนี่เฮอได้ทางห้องทางเพเลยเธอเลิ้นคันแต่ละคันแต่ละซันเลยได้เบอร์ยองหยอยทีนึงแล้วเน่เออเหยีนแล้วขนาดเน่ ตอนนี้ก็ผพากันบริจาคหรือว่าอันสมทบคืนมาเฮ็ดบุญสร้างวัดเนาะทุกคนกัไปที่เฮียมพอยแล้วรวมเงินทั้งมืดทางน้องรถเอา,าะอะมาแล้วกัทางทางอ้ายูเบียนเพื่อนมาเนาะเป็นมูลค่าห้าล้านห้าล้านห้าแสนกีบเนาะทุกคนตอนนี้เพิ่นก็กำลังจัดผ่าเขาม้อมสามาคีกันกินอยู่ที่หลังน้องรถนี้เองกินอยู่ที่ กินยุที่เืินในบ้านเนาะทุกคนอยู่ใกล้ๆหืนนอนน้องอูเลยกินยุที่เงินในบ้านละกัอีกจะน้อยแล้วเพิ่งนระสิพากันกลาบแล้วนาะกินข้าวสามขีกัน,กนรวมเงินที่เพื่อนมาบริจาคหรือว่าเพื่อนมาบริจาคเป็นเงิในให้แม่นฮาล้านฮาแสนกีบละกับริจาคเป็นข้าวละกัเป็น มีข้าวแล้วก็เป็นเครื่องแล้วก็ผ้าห่มเนาะทุกคนน้องรุตต้องขอบใจเอื้ออายทาง,งาคนครหลวงเวียงจันทร์เนาะที่ห่วงบริจาคบุญนำกันรั้งนี้แล้วก็คอ,อยอวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพแขนะ็งแรงเนาะความเจ็บจะได้วคคามไข้จะมีบริจาคบุญสำเร็จให้ได้ไร้ไร้ก่าเก่าเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากคนกดไลค์กแดแชร์กด ฝากไครซองน้องรจนาลองาสารเลเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย